สวัสดี จัดให้ไม่ต้องพูดนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องบุญอุ้มพาเพลินจัดให้ไม่ต้องพูดนะครับ x2 นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะครับ เราจะมาเปิดคลิปทำคลิปแบบนี้นะให้คนดูนะ เราจะเปิดเป็นทางการนะครับคน ปกติเราจะลงไปแบบมั่วๆซั่วนะฮะ ตั้งแต่นี่ต่อไปเราจะตั้งใจลงคลิปแบบมีสาระบ้างนะฮะ ไม่มีสาระบ้าง แล้วก็จะตั้งใจทำนะครับผมครับ อย่างอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมครับ นี่ครับ มีหม้อด้วย กระทะนะฮะทุกคนครับ ตอนนี้บรรยากาศโคตรดีเลย ถ่ายให้คนได้ดูนะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคนครับ สำหรับคนที่ติดตามหรือรับชมยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ พอดีผมเปิดช่องใหม่นะครับ ปกติผมจะเป็นคนทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพลงอะไรทั่วไป แล้วก็ตลกเฮฮาทั่วไปครับ วันนี้ผมจะทำคลิปแบบสุภาพสุภาพไปหน่อย <laughs> โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศให้ดูครับ ตอนนี้บรรยากาศมันโคตรดีเลย ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ จัดไปไม่ต้องพูด บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ไฮ่นานะ เถียงนากับบรรยากาศดี เย็นคักพี่น้องเอ้ย เอาเลย อ๋อ อยู่งามพี่น้องเอ้ย อยู่ สปป.ลาวนะฮะ อยู่เถียงนา โอ้ ลมพัด ตอนนี้ก็เป็นเดือน 6 เนาะพี่น้องเนาะ ตกกล้าเนาะ อยู่ที่ สปป.ลาวนะฮะ ก็จะมีต้นนี่พริกขี้หนูนะฮะ อ๋อ เวลากินข้าวเที่ยงแล้วก็เอามาตำนะฮะ ตำทำเมนูแจ่วข้าวเหนียวร้อนๆ มาจ้ำจุ อันนี้ก็จะเป็นนาเรานะฮะทุกคนครับ เถียงนา โอ้โห บรรยากาศ กินข้าวเที่ยงพักนู่นก็ได้ เป็นได้หมดฮะ เถียงนาของใครก็ได้ นี่ก็จะเป็นกล้าเรานะฮะ ที่เรากะเกียมประมาณ 10 กว่ามื้อนะฮะ ก็จะประมาณเดือนหนึ่งนะ เดือนหนึ่งหรือ 20 กว่าวัน แล้วก็จะทำการหลกแล้วก็มาปลูก มาดำนานี่แหละ มาดำ ตอนนี้เราก็จะมาคาดอีกทีนะ อันนี้เราก็จะคาดไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคาดต่อ คาดแล้วก็ให้ดินมัน อะไรวะ เละนะ ดินมันเละแล้วก็ มาทำการดำนาเลยนะฮะ ดูครับทุกคนครับ บอกเลยบรรยากาศโคตรดี บอกเลย ตอนนี้มีฝนตกด้วยนะครับทุกคนครับ มีฝนตกอยู่ที่ ตรงนู้นมันจะเป็นบ้านคนเนี่ย จะเป็นอีกบ้านนะฮะ ต่างจากบ้านที่เราอยู่ ประมาณ 10 กว่าโลนะ บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้บรรยากาศก็ บ่ายโมง บ่ายโมงนะ ที่ สปป. ลาวนะฮะ บรรยากาศ โอ้โห โคตรดีเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวชอบคลิปแบบไหนนะบอกคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะฮะ วันนี้เราก็วันว่างๆ เราไม่ได้ไปงานดองงานแต่งนะฮะ ปกติเราจะไปทำอาชีพทุกอย่างนะครับผม งานแต่งงานดองอยู่ที่ สปป. ลาวฮะ เราจะรับหมดนะฮะ งานสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เป็นช่องใหม่นะครับทุกคนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผม